สำหรับการทำงานนะคะ ซึ่งการทำงานของเราเนี่ยก็จะไปถ่ายทำในช่วงซัมเมอร์ อากาศก็จะร้อนสำหรับ แล้วก็การทำงานของเราเนี่ย ด้วยความที่พวกเราเป็น เด็กปีหนึ่งก็ยังไม่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับทฤษฎีในการใช้กล้องในการเขียนบทหรืออะไรคือเหมือนเป็นประสบการณ์ที่เราได้เรียนรู้เองหมดทุกอย่าง แต่คือค่อนข้างที่จะเกิดปัญหาเยอะเหมือนกัน ดินฟ้าอากาศ ระบบการทำงาน นับว่าเป็นประสบการณ์ที่เรียนรู้แล้ว ก็ค่อนข้างประทับใจค่ะ แต่คือ การทำงานในครั้งนี้เนี่ยสำหรับเรื่องนี้เราก็มีได้รับคำปรึกษาจากรุ่นพี่กับอาจารย์นะคะ ซึ่งในเรื่องนี้นะคะก็จะมีรุ่นพี่ของเราคือเป็นพี่น้ำมาเป็นโปรดิวเซอร์มาช่วยเรา กำกับแล้วก็ช่วยดูใน เรื่องต่างๆ ในการเขียนบทในการดูกล้องในการดู หลายๆอย่างค่ะ
สวัสดีครับสุพนัทนพวงศ์ครับพี่น้ำครับผมเป็นโปรดิวเซอร์ชีวิตไม่สิ้นดิ้นให้สุดครับ สำหรับ การคัดเลือกคนเข้ามาทำงานเป็นทีมในการที่จะสร้างหนังสั้นเพื่อ วันปฐมนิเทศของเราคือเราเปิดโอกาสให้กับน้องๆในชมรมหรือใครก็ตามในคณะเราที่สนใจครับผมที่อยากจะทำ อยากจะสร้างสรรค์ผลงาน เราก็เปิดโอกาสให้เขาได้มาทำในจุดนี้ซึ่งเราก็ ไม่ซีเรียสครับว่าจะมีประสบการณ์หรือว่าไม่มีเรา เปิดโอกาสเพื่อที่ทุกคนจะได้มาหาประสบการณ์ร่วมกันครับก้าวเดินพร้อมกัน ห้องอ่ะ ไปหาซื้อโฟม กับ
โฟมมี
กระดาษไขได้ไหม โฟมแผ่นใหญ่ๆ
มี
ยาวในห้องสโมมี
แผ่นใหญ่นะไม่หักเลยนะ
ไม่หักไม่หักโฟมเนี้ย
ไม่หักยาวยาวเลยยาวเลย
ต้องไปหาซื้อนะ
ข้างนี้เท่แล้ว
อ๋อรีเฟกด้วยพี่ ผู้บูทำเองอ่ะ บอกแล้วไง
ใช่ ห้องเล็กนี่
เอามาเผื่อด้วยหลายๆอันสองสามอันอ่ะ
มีเมมทั้งหมดกี่อันอ่ะ สำหรับการทำงาน ใน ทีมนี้นะครับทีม production นี้ก็ การเตรียมงานมันค่อนข้างที่จะ ล่าช้านิดนึงแต่ยังไงเราก็ไปด้วยกันครับผมเราพยายาม บอก step หนึ่งเพื่อที่จะให้เขาก้าวตาม step หนึ่งเราเกิดความรู้ไปพร้อมกันเรียนรู้ไปพร้อมกันแบบนี้ซึ่งมันจะเป็นการทำงานที่ค่อยๆเป็นค่อยไปแต่ถึงไงเราก็ออกมาเป็นงานที่ดีพอควรเลยครับ แทงนี้เลยเหรอ
งั้น ต้องไปทางนู้นเดี๋ยวเราไปทางนี้โอเค
กล้องต่ำไป
เหนียวน้ำ
เห็นแล้วถึงหลบไง ภาพแบบนี้แล้วแบบมันไม่อยากมองไง
ไม่กล้าสบตา
มัน
เตรียมตัวเหรอคะก็ คือจริงๆแล้วเอาตาม <laughs> เป็นจริงก็ไม่ค่อยได้เตรียมตัวเลยค่ะก็แบบแต่ว่าทุกคนในกองก็เก่งแล้วก็น่ารักมากค่ะแบบอยู่ด้วยก็คือเขาก็จะแบบช่วยบอกอะไรอย่างเงี้ยตลอดค่ะแบบผู้กำกับเขาก็จะแบบบอกว่าต้องอย่างนั้นอย่างทำแบบนั้นแบบนี้อย่างเงี้ยค่ะแล้วเวลาอยู่กับเพื่อนๆเพื่อนๆก็จะแบบ ทำให้เราแสดงได้ง่ายโดยที่ไม่ต้องเกรงอย่างเงี้ยค่ะก็แสดงเป็นตัวของเราไปเลยค่ะ คืองั้นเดี๋ยว ต้องไปทางนู้นเดี๋ยวเราไปทางนี้
ยังไม่ยื้อกันเลย
เอา
ยื้อ
ก็นี่เชียวอ่านนี่อยู่
แมว
เรื่องงานนะมาสำคัญ
เมื่อกี้ตีแม่ตีเท่าไหร่เมื่อกี้ไอ้คัทเท่าไหร่
เราค่อยถ่ายต่อทีละคนแล้วไปถ่ายทีนึง
แน่จะเอาออก
ไม่ถ้ามันมาใส่ก็กระจกนี่ซองแต่งหน้าเขาบ้างเลยกัน
เอาแก้วมา
ก็เสียไปแล้วไง
ทั้งสองอันเอาไปกวาดโต๊ะเอาไปกวาดโต๊ะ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 เดี๋ยวนี้กวาดโต๊ะเดี๋ยวของพี่ฉีซึ่งพี่ฉีเสียไปแล้ว
งั้นแม่ไม่เอาใส่กรอบหรอก
เอานี้ดีกว่า เอาแก้วเอาขวดแก้วหัวเอาแก้ววางไหมหมอแก้วน้ำหัว
มีเสียงเอฟเฟกต์อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เอาลูกชิ้นไหมครับ
เอาครับ
กินแล้วได้เกรดเอนะลูก
กินแล้วได้เกรดเอเหรอครับ
ครับผม
ป้านี้
ลูกชิ้นเจ้านี้รับรองเกรดเอพุ่งเลย เอาชิ้นไหมครับ
เอารวม20ครับป้า
ป้าผมเอาเหมือนเขาเนี่ย เอาไหวไหม เหมือนเขาเนี่ย
เอาลูกชิ้นไหมครับกินแล้วได้เกรดเอนะลูก
พูดนะแต่ปตทเลยนะ
พี่
ขอรถด้วย
เดี๋ยวเดินไปเลย
เข้าฉากเข้าฉากครับเข้าฉาก ไปแล้วไปแล้ว
ไอ้ยักษ์เนี่ยครับผม
เจว่ายไปต้อน
เจ็บปะ ไม่เจ็บ งานนี่ไม่เจ็บงานนิ่งมาก
ยาพี่เต้ทำได้ละ
เจ็บปะ เจ็บปะ
เฮ้ยพี่น้ำทำอะไรวะ
คิวขมวดหน่อยคิวขมวด
ที่ขมวดปากยูแลบลิ้นเขานิ้ว
เอาปากจุย มันเอินเกินไปบอกนะ
โลกคม คืออาจารย์พายัพก็มีแต่คนเก่งๆนะเว้ยจริง
จริง
อย่างปากกาส่งเนี่ยได้รางวัลซีไลท์3 ปีซ้อน ความเสี่ยวของกะทิจำได้ไหม เออสุดท้ายกะทิโดนโซมนะ
สำหรับฉากสารภาพรักนะครับ เขินนะเพราะว่า เราก็ไม่ใช่พระอิฐพระปูนนะครับก็มีความรู้สึกเหมือนกันที่สำคัญคือนางเอก โอ้โหแบบ ไม่จะพูดยังไงอะแบบ
ฉากสารภาพแล้วเหรอคะ ก็จริงๆก็เขินนะคะก็แบบมันก็เป็น เขาเรียกอะไรเป็นอารมณ์ความรู้สึกอะไรเงี้ยของแบบความรักกุ๊กกิ๊ก
หันหน้าไปก็แบบ จะตึกตักตึกตักอะแบบ ตื่นเต้นครับนางเอกน่ารักครับเขินมากครับกว่าจะผ่านได้ก็เยี่ยมเหมือนกันเยี่ยมเยี่ยม
พี่เต้จะทำหน้าฮาแล้วก็จะแบบ พี่เต้ทำอย่างนี้น้องก็จะไม่ซึ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีโอเคแกงั้นเดี๋ยวฉันฝากซื้อลูกชิ้น20นะแล้วก็ไม่เอาน้ำจิ้มแล้วก็ไม่เอาไม้ด้วย
ตลอด
เฮ้ยรวม1 บาท
เออ
ไม่มีอะไร
รู้อะไรรู้อะไรรู้อะไร
ไม่มีอะไรหรอก
บอกไหมบอกไหม บอกไหม
ไม่
บอกว่า
ไม่ ก็ไม่มีอะไร
โอเคไม่บอกไม่เป็นไร
แต่ว่า เนาะ คนเรานี่บางทีก็ไม่รู้เลย ไม่รู้อะไร
ฉากที่ชอบที่สุดนะครับ ก็ต้องเป็นฉากที่ประทับใจที่สุดก็คือฉากเต้นนั่นแหละครับ เพราะว่าเราถ่ายกันนานมากแล้วก็นักแสดงทุกคนเหมือนกับว่ามารวมตัวกันในฉากนี้ครับ แล้วก็ เป็นฉากที่ทุกคนเหนื่อยเหนื่อยด้วยกัน ก็เลยทำให้รู้สึกว่าประทับใจฉากนี้มากครับ
อันนะขวาไปปึ๊บอย่างนี้
ไอทีดิพี่
เดี๋ยวพี่ดู
ขาไปนะ
ขาไปดูที่กระจกโอเคขาไปปึ๊บปึ๊บอย่างเงี้ย
ไปยังไงแล้ว
ไปยังไงแล้ว โอ้ยต้องเลย
สิบแตกถุย
เท่าที่ผมอ่านดูนะ คุณเขียนได้เยี่ยมมาก
สูงเลยนะ
แต่แบบแรงจูงใจของตัวละคร
เฮ้ยเฮ้ย
เป็นที่ไหน
เขียนดีนะอาจารย์
เฮ้ยเดี๋ยวของ
เนี่ยผมเขียนดีนะ
เขียนเอง
เอาเฮ้ยแนะนำดิเฮ้ย เฮ้ยอาจารย์จะบอกอ่ะ ผมก็บอกแล้วไงเนี่ยอาจารย์
ไม่ฟังผม
ผมก็ฟังเนี่ยแต่ผมเขียนมาแล้วเฮ้ยคุณเถียงผมทำไมเฮ้ย อย่างนี้เป็นอาจารย์ทำไมอ่ะเฮ้ย มันไม่ฟังผม
นี่ทำไมไม่ทำแล้วอย่างนี้
เฮ้ยพี่
ตากล้องก็จะโบ๊ะด้วย
เอาโบะมะ
นี่ก็เป็นการเข้าแถวโบ๊ะนะครับ แต่ละคนก็จะ
ไม่ได้เล่นแต่ขอโบ๊ะไว้ก่อน
น่าต้องเป๊ะไว้ก่อน
ก็จะมาเข้าแถวให้
เป็นผู้ช่วยผู้กำกับก็ต้องหน้าเป๊ะ
สไตลิสต์เป็นคนโบ๊ะหน้าให้
ก็เป็นทีมงานหน้าต้องเป๊ะ
กล้องเดินแล้วช้าหน่อยโอ้โอเคช้าช้านิดนึงไม่ต้องรีบประมาณนี้กำลังดีกำลังดีโอเคเยี่ยมสวยจังหวะได้ รถไม่เร็วเกินเยี่ยม สวยงามสวยงาม สวยงาม โอ้โหเธอ
ได้ชัดโอ้ย หมดแล้วคัด
คัดแล้ว
สัมภาษณ์เลยครับเป็นไงครับ
โอเคครับผมฮะ
วิ่งเมื่อกี้เป็นไงครับ
โอ้โหนึกว่าเป็นอูเซนโบล100 เมตรชาย
ไปแล้ว
นี่ฉันนี่ของฉันนะเอาคืนมาเลย
มันไม่ใช่แบบนี้
นี่ต้องกรีดกลาย
นิดนึง
นางต้น นางต้น
ผมมีหน้าที่เป็น สเลดครับ ได้ออกทุกฉากครับ แต่ ได้พูดทุกฉากด้วยเอาเด้ แต่ เวลาตัดมาไม่มีผมเลย โอ้เซ็ง
ซีน 10 take 2 cut เอ้ย scene 19 cut 1 take 2
เออ
จะบอกว่า scene 10 take 5ผิด